นายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดงาน OTOP City 2022 ภายใต้แนวคิดมอบความสุขจากภูมิปัญญาส่งต่อคุณค่าจากฝีมือคนไทย วันที่ 19 ธันวาคม 2565 เวลา 15 นาฬิกา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมด้วยนางนราพรจันทร์โอชาภริยา เป็นประธานในพิธีเปิดงาน OTOP City 2022 ภายใต้แนวคิดมอบความสุขจากภูมิปัญญาส่งต่อคุณค่าจากฝีมือคนไทยโดยมีนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและภริยา คณะผู้บริหาร กระทรวงมหาดไทย ทูตานุทูตและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน ณ Challenger 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ทั้งนี้ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมมอบหมายให้นางโชติกาอัครกิจโสภากุล รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นผู้แทนในการเข้าร่วมงาน